ปล่อยลงมา โอ้ โอ้ โอ้โอ้คราวนี้ล่ะ สู้สู้ สู้ I love you อ้าย
อย่ามา อยู่ด้านล่างอย่าอยู่ด้านล่างอย่าอยู่ด้านล่าง อย่าอยู่ด้านล่าง ไม่เลยเฮียนะ
เดี๋ยวมันจะโขกขากันลูกไอเฮียออกมา
เอา
เอ้ย
ระวังมันชนขา ไหนบ้านต้นไม้อยู่ไหนลูก
นั่นนู่นนู่น
พาไปดู เดี๋ยวพาไปดูคุณแม่
นั่นบ้านต้นไม้อยู่ข้างบน